ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันไป คือ นายศราวุธ ราชวงศ์นะครับ ทำจิตใจให้ผ่องใสเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ธูปะทีปะ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ธูปะทีปะ บุปผาวรานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหาคัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจา ญาตกานัง กาลกตานัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีเจ้าภาพเป็นต้น ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน พร้อมจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีนายศราวุธ ราชวงศ์เป็นต้น ผู้ที่ละโลกนี้ไป วิญญาณของนายศราวุธ ราชวงศ์อยู่ที่ใด จงมารับเอาส่วนกุศลอันนี้เถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เมื่อท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ด้วยบุญกุศลอันนี้ เมื่อท่านมีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เอาวางไว้ก่อนครับ เริ่มจากชุดที่หนึ่ง เอายอ ชุดที่หนึ่งครับ ครอบครัวของผู้วายชน มีบิดามารดา แล้วก็น้องสาวและญาติของ ผู้วายชน นะครับขอเรียนเชิญนะครับสี่ท่าน ลุกมาเลยครับ ครอบครัวของผู้วายชนสี่ท่าน เข้ามายกพานเข้าไปนั่งยกพานปัจจัย ยกพานปัจจัยขึ้นสาธุพร้อมกันแล้วก็ประเคนพระคุณเจ้าครับ สาธุสาธุ ชุดที่สองครับ ชุดที่สองนะครับชุดของ คุณกองเกียรติ ภักดีรัตน์ คุณรวมสิงห์ท่าเมือง คุณ กมลชัย คุณเอีย คุณสั่งสอนเบ้าโจร ขอเรียนเชิญครับสี่ท่าน ครับยกพานปัจจัยขึ้นสาธุพร้อมกันแล้วก็ประเคนพระคุณเจ้าเลยนะครับ ชุดที่สามครับ นำโดยคุณนำโชค ประเสริฐลาภ คุณ นนท์สลิดใช่ไหม คุณนนท์สลิด ครับคุณนนท์สลิดศรีเพิ่มมูลนะครับ คุณ ปานัท เรืองสุขอุดม คุณเหมยชิน สุทธิตั้งนะครับ สี่ท่านก็ได้เชิญครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ชุดที่สี่ครับ กลุ่มแม่บ้าน และกลุ่มอสม นะครับคุณแม่ทรัพย์เห็นเพชร คุณแม่ประสงค์ก็กังวานคุณสายันศรีสิริ คุณชลูดด่านชนะสี่ท่านก็ได้เชิญครับ ครับยกพานปัจจัยขึ้นสาธุพร้อมกันแล้วก็ประเคนพระคุณเจ้านะครับสาธุสาธุ ชุดที่ห้าครับ นำโดยคุณ ฉัตร ธนธัญธร พงษ์ธนะ นัชยพล คุณ นัชชา ปทุมทอง คุณวิสาทับคล้าย คุณลำพูน ปทุมทอง สี่ท่านก็เรียนเชิญครับ สาธุสาธุ ชุดที่6ครับ ครอบครัวคุณแม่ทรัพย์หีบเพชร คุณแม่ทรัพย์หีบเพชรคุณ เดชาหีบเพชรคุณ หฤสิทธิ์ คนคม คุณชันชัยเหรียญตระกูลขอเรียนเชิญครับ สี่ท่าน ชุดที่7ครับ ขอเรียนเชิญคุณแดงนาดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านน้องหอย ตำบลวังตะเคียน คุณ สมทรงสติพันธ์ คุณกวยประสานกบ คุณเสียงเข็มเพชร ขอเรียนเชิญครับ4ท่าน ครับสาธุสาธุ ชุดที่8ครับชุดสุดท้าย คุณแดงด่านเดิม คุณอุบลศรีสุนทร คุณรัศมีคนรัก คุณสิริภาคบุญมากสี่ท่านก็เรียนเชิญครับ
ได้นกก็ขึ้นบ่ลุงโฮม
สาธุสาธุ
ได้นกก็ขึ้น
ครับ ถวายจตุปัจจัยเสร็จแล้วทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับจาก ต่อจากนี้ไปก็ เตรียมกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้า